สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนมะเขือ สวนมะเขือ ในสวิตเซอร์แลนด์ วาเลนสตาร์ทนะคะ เพื่อนๆดูนะคะนี่ โอ้โหเนี่ยนะสวนเขามะเขือ เหมือนก็อยู่เมืองไทยเลย เป็นไปได้ยังไง เนาะนนมีคนมีคนเก็บมะเขือนี่ก้มๆเงยๆอยู่นั่น ทำอะไร <laughs> คนเก็บมะเขือ อุ้ยดูต้นนี้ มะเขือ ดกจริงๆ นี่ มะเขือลายสีเขียวๆเต็มไปเต็ม นี่ นี่มาส่องถึงที่เลยนะคะนี่ มาส่อง ถึงใต้ต้นมะเขือเลยนี่ อุ้ยงาม งาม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  สะออนสะออน เนี่ย คนไทยเขาปลูก เขาปลูกขายนะคะนี่ มันเยอะขนาดนี้ก็ต้องขายแล้วค่ะ นี่ อันนี้ไฮไลท์เลยนี่ พริก พริก โอ้โห ดก ดูพริกสิคะเพื่อนๆ พริก โอ้โห อุ้ยพริกเขาก็งาม สะออนพริกเขาเนาะ สะออนจริงๆ เนี่ย เนี่ยแดงก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เดี๋ยวเรา ขอถ่ายเพื่อนๆชมก่อน โอ้โห พริก คืออยู่บ้านเราว่าธรรมดา พอมาอยู่นี่มันไม่ธรรมดานะคะนี่ สะออนสะออนพริกสะออน แต่ละต้นนี่ ดกขาดใจเลยนี่ เฮ้ย ดูสิดูนูนสิ พริกอันนี้ ดกจริงๆ เจ้าของสวนไม่อยู่ค่ะ เจ้าของสวนกลับเมืองไทย นี่เสร็จ เสร็จแล้วแล้ว อืม ต้นนี้นี่ อุ้ยสะออนของเขา สะออนเขามีที่ปลูกเนาะ สะออนจริงๆเลย มาเพื่อนๆ มาเลยมะเขือยาว เพื่อนเพื่อน เพื่อนหาเพื่อน ป๊าดลูกมัน อ้วอ้วเพื่อนเพื่อนเอ่ย งามจริงๆเลย ต้นนี้สี่ลูกเลย งามงามงาม ไม่เคยเห็น ตอนอยู่เมืองไทยเราก็ปลูกเองนะ มะเขือยาวเนี่ย ทีนี้มาอยู่เมืองนอก ที่ก็ไม่มี มีที่อยู่กระเป๋าหนึ่งก็ปลูกไม่ทันเขา เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ ไอ้นี่เนาะ มันก็หนาว เนี่ยวันนี้มาช่วยเพื่อนๆเขาเก็บ เขาจะเอาไปขายให้ให้กันนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกิน เราก็ ส่วนเกิน ก็มาช่วยเขาเก็บ ก็ยังได้เอาภาพไปฝากเพื่อนๆนะคะนี่ อุ้ยสะออนสะออนมาช่วยกันเก็บที
ไอ้ เราจะ ห้าโลหกโล
เป็นไง สดๆจากสวน มะเขือยาว เอาแค่นี้ก็พอ มันเยอะเกิน